สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ้ฟองเบียร์งวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 5 ชุด 2 ตัว 50 51 53 57 ชุด 3 ตัว 857 แม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขชุด 3 ตัว 748 เจ๊นุกบารมีมหาเฮงงวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขชุด 3 ตัว 815 ชุด 2 ตัว 65 15 18 59 69 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ